จังหวัดสมุทรสาครขอเชิญท่านเข้าร่วมงานจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเสมือนจริงของจังหวัดสมุทรสาคร SamutsakhonVirtualTradeShow สองพันยี่สิบสาม ท่านสามารถเยี่ยมชมและเลือกซื้อสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดสมุทรสาคร ผ่านระบบออนไลน์ สมุทรสาคร ดอท เอ็กซ์ วาย แซด ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สิบ วัน จะมีการจัดกิจกรรมพิเศษ โปรโมชั่น และมอบส่วนลดภายในงานมากมาย การจัดงานครั้งนี้ได้รวบรวมสินค้าจากผู้ประกอบการในพื้นที่ทั้ง สาม อำเภอ คืออำเภอเมืองสมุทรสาคร อำเภอบ้านแพ้ว และอำเภอกระทุ่มแบน จำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย ราย นำสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปชวนชิม และสินค้าขึ้นชื่อ ที่ได้รับมาตรฐานจนเป็นที่ยอมรับของจังหวัดสมุทรสาครกว่า หกร้อย ผลิตภัณฑ์ ครอบคลุมทั้งอาหาร เครื่องดื่ม เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ของใช้ของที่ระลึก และสมุนไพรที่ไม่ใช่ยา อาทิ อาหารทะเลแปรรูป ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาสลิด มะพร้าวน้ำหอม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เครื่องเบญจรงค์ เรือประมงจำลอง และอีกมากมายค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวเปิดโครงการสมุทรสาคร Virtual Trade Show สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนผู้ที่ต้องการที่จะ เลือกชมเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้ เลือกซื้อและก็ให้ผู้ผลิตนะครับ ซึ่งเป็นพี่น้องผู้ประกอบการของจังหวัดสมุทรสาคร ได้นำสินค้าที่มีคุณภาพสู่สายตาสู่มือของผู้บริโภคทุกๆท่านนะครับ โดย เราได้จัดให้มีโครงการสมุทรสาคร Virtual Trade สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ โดยในวันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สาม กันยายนนะครับ จะเป็น Grand Opening นะครับ ซึ่งมีกิจกรรม ต่างๆมากมายนะครับ เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมชม ได้เลือกชมเลือกซื้อสินค้ากันอย่างจุใจในช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้น แพลตฟอร์มอันนี้ก็จะยังเปิดดำเนินการเสมือนเป็นตลาดให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็เลือกซื้อสินค้าได้ต่อไปครับ
เอ่อข้างในก็คือจะเป็นสินค้าโอท็อปที่เราคัดสรรมาจากแต่ละอำเภอเลยใช่ไหมครับ
ครับ เป็นสินค้า หนึ่งร้อยสอง ชนิดในขณะนี้นะครับ
หกร้อย
หกร้อย
หกร้อยผลิตภัณฑ์
หกร้อย ผลิตภัณฑ์นะครับ หกร้อย ผลิตภัณฑ์ หนึ่งร้อย กว่าบูธนะครับ จากผู้ประกอบการทั้ง สาม อำเภอของจังหวัดสมุทรสาครจัดเป็นหมวดหมู่เข้าไปเลือกซื้อเลือกชมได้ง่ายนะครับ ในแพลตฟอร์มอันนี้ครับ
มันมีอะไรบ้างครับในในสิ่งที่เลือกมาหรือก็คือมีทั้งของกินของใช้เสื้อผ้า
มีทั้งหมด ห้า ประเภทนะครับ ครบสำหรับการอุปโภคบริโภคนะครับ เครื่องกินเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มสมุนไพรอะไรต่างๆ มีครบถ้วนครับ
ไฮไลท์สำคัญที่นำมาโชว์ในงานเรานำไฮไลท์อะไรมาบ้างคะ
สินค้าเบญจรงค์
ของดีของเด่น
สินค้าเด่นๆเราคัดสรรมาทั้งหมดนะครับ ที่ว่า หกร้อย ชนิดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้า โอท็อป ระดับที่มีดาวทั้งสิ้นนะครับ ห้า ดาว สี่ ดาว สอง ดาว สาม ดาว ตามลำดับครับ
สำหรับงานที่จะเกิดขึ้นอยากให้ฝากนิดนึงค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวชมอ่า
เชิญชวนเชิญชวนคนเข้าไปซื้อมันยากไหมครับช่องทาง
ครับ ก็ต้องขอเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ สินค้าที่เราจัดมาในแพลตฟอร์มนี้นะครับ เป็นสินค้าที่เราเลือกแล้วได้และได้รับการรับประกัน ได้รับการรับรองโดยทางราชการ เพราะฉะนั้นจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพราคาเป็นธรรมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกท่านนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมแพลตฟอร์มสมุทรสาคร Virtual Trade สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยเริ่มเปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ สำหรับในช่วงแรกก็คือวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจนถึง สาม กันยายนนะครับ ก็จะเป็น Grand Opening นะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่มีความพิเศษหลายๆอย่างครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ณตอนนี้ระบบมันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังครับ
ระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยัง ก็ตอน ตอน ตอนนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ และในอนาคตเราจะพัฒนาให้มีความ ครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
มีโอกาสไหมครับที่จะพัฒนาจากเว็บไซต์เป็นแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ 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 ก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ครับ ตอนนี้เรากำลังคิดนี่คือ นี่คือเพียงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะต้องมีการพัฒนากันต่อไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลการตอบรับในส่วนของผู้ เข้าชมลูกค้านะครับและในส่วนของ ผู้ผลิตคือผู้ผลิตสินค้า โอท็อป ของเราด้วยครับ
อันนี้มีการรองรับยังไงบ้างครับถ้าเกิดสั่งสินค้าและสินค้ามีปัญหาสามารถติดต่อทางไหนได้หรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ก็อย่างที่เรียนแล้วนะครับสินค้าของเรา มีการส่งเสริมสนับสนุนโดยทางราชการราชการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าก็จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แต่อย่างไรก็ตามโอกาสของความผิดพลาดก็ย่อมเกิดขึ้นได้ก็จะมีช่องทางการสื่อสารนะครับตอบกลับต่างๆ ซึ่งเป็นระบบการสื่อสารที่มีอยู่อันนี้ท่านผู้บริโภคสบายใจได้นะครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นบอสซี่ครับเป็นพรีเซนเตอร์อันนี้
ก็เป็น เราคิดแล้วว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพ ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึง
คนรุ่นใหม่
เป็นคนรุ่นใหม่นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นผู้ทรงอิทธิพล
ครับ
ในด้านการสื่อสารที่จะทำให้พี่น้องประชาชนรู้ถ้าใช้รองผู้ว่าราชการกับพัฒนาการก็คงจะรู้กันไม่เท่าไหร่นะครับ
อ่า หลังจากที่ได้เห็นคลิปที่เขาทำแล้ว ชอบไหมครับ
ชอบครับชอบครับ
สำหรับเราเป็นไงบ้างครับบอสซี่ที่ต้องมาร่วมกับสินค้าโอท็อปทั้งที่แบบว่าเราก็เป็น generation ใหม่
เป็นเกียรติมากครับ ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่สำหรับเด็ก gen ใหม่เนอะที่ให้มาสนใจในเรื่องของ โอ ท็อป สินค้าต่างๆ ที่เราสามารถช่วยเหลือคนไทยด้วยกันได้ แล้วก็เป็นสินค้าที่ สามารถเข้าถึงได้ง่ายครับ เพราะว่าเป็น virtual event ที่เสมือนจริงมากๆ เราสามารถแค่กด เอ่อเข้าไปในเว็บไซต์ เราสามารถดูได้ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถเลือกชมช็อปได้ง่ายมากๆครับ เหมือนกับเราได้เข้าไปอยู่ในงานจริงๆเลยครับ
สำหรับเราที่เราลองแล้วเราคิดว่าเออสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างที่จะไม่ถนัดอ่ะเออมันจะใช้อันเนี้ย
สามารถดูคลิปผมได้นะ คลิปผมอธิบายครบถ้วนนะครับ แล้วก็เอ่อมีอธิบายชัดเจน แล้วก็มีภาพให้ได้ดูชัดเจนมากๆเลย เราสามารถกอคลิปกลับกอคลิปไปได้ สามารถ แล้วถ้าเกิดเอ่อยังไม่เข้าใจจริงๆเนี่ย ก็สามารถให้ลูกหลานของท่านเนี่ยช่วยช่วยดูได้ เป็นเป็นเรื่องที่ง่ายครับ
นอกจากนี้เรามีส่วนช่วยในเอ่อในการโปรโมทยังไงบ้างสำหรับการเป็นพรีเซนเตอร์ของเรา
ในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอวิดีทัศน์นะครับ ที่มีผมเป็นคนอธิบาย ในงานต่างๆ แล้วก็จะสื่อสารในแพลตฟอร์มของผมเองด้วย เพราะว่าผมอยากจะให้คนไทยทุกคนเนี่ยช่วยเหลือกันในเรื่องของ โอ ท็อป สินค้า โอ ท็อป นะครับ ผ่านวิกฤตโควิดมาแล้ว เราก็อยากจะช่วยให้คนไทยทุกคนเนี่ยเอ่อมีเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองขึ้น อยากจะช่วยเหลือทุกคนครับ
ให้อีกท่านหนึ่งฝากหน่อยค่ะ เชิญชวนหน่อย
ค่ะ
เชิญครับ
ก็ต้องบอกว่าเอ่องานเอ่อสมุทรสาคร Virtual Trade Show สองพันยี่สิบสาม นะคะ จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีความตั้งใจนะคะ จัดขึ้นเพื่อให้เอ่อสินค้าผลิตภัณฑ์เด่นๆของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ได้เป็นที่รู้จักนะคะ แพร่หลายไปในเอ่อจังหวัดต่างๆทั่วประเทศและก็ในต่างประเทศนะคะ เราภูมิใจที่จะนำเสนอภูมิปัญญาของคนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ที่ถ่ายทอดลงมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ด้วยความตั้งใจและทรงคุณค่านะคะเอ่ออยากให้ทุกท่านเอ่อได้เข้ามาเยี่ยมชมงานนะคะ แล้วก็เลือกซื้อเลือกหาสินค้าของจังหวัดสมุทรสาครกันมากๆนะคะเอ่องานนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ อยู่ที่ทุกท่านจะเข้าร่วมสนับสนุนนะคะ เยี่ยมชมงานและซื้อสินค้าของเรามากแค่ไหนนะคะ และงานนี้อาจจะมีต่อเนื่องตลอดไปอย่างที่ท่านผู้สื่อข่าวถามนะคะ หากท่านเข้ามาเยี่ยมชมและรับเอ่อร่วมสนับสนุนสินค้าของเรากันมากๆนะคะ ก็อาจจะมีเฟสสอง เฟสสามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมอยากฝากงานเอ่อสมุทรสาคร Virtual Trade Show สองพันยี่สิบสาม นะครับ ของจังหวัดสมุทรสาครเอ่อสามารถเข้าชมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมุทรสาคร ดอท เอ็กซ์ วาย ซี นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไป แล้วก็จะมีงาน Grand Opening ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ฝากทุกคนเข้าไปเลือกช็อปชมชิมกันได้เลยครับ